ครับ ผมจะเล่าว่า เรามีความพร้อมหมดนะฮะหนึ่งเนี่ย การผลิตอาหารของเราเนี่ยเราเป็นผู้ผลิตโดยแท้จริงนะ เพราะว่า 80% ของวัตถุดิบเนี่ยเราได้ในประเทศนะแล้วก็จะอ้างไปถึงว่าและทำไมไอ้ตัววัตถุดิบเหล่านี้เรามีมากมาย เรามีการลงทุนในด้านพื้นที่ดินแล้วก็ตัวสำหรับ พื้นที่นะในแง่ทางภูมิศาสตร์ของเราเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ เราเป็นแหล่งที่ เรามีเขาเรียกแม่น้ำที่มันไหลลงมาพาดินตะกอนนู่นนี่นั่นลงมาตั้งแต่ หิมาลัยหรือแม่น้ำต่างๆเพราะฉะนั้นในขณะที่แม่น้ำมันพัดพาเหล่านั้นแยกเป็นสายน้ำต่างๆเนี่ยตรงท้ายตรงปากแม่น้ำมันจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ถ้าเราดูนะเราดูละครเราดูนครอิงประวัติศาสตร์ต่างๆเราจะรู้ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วทะเลมันมีตั้งแต่อยุธยาปัจจุบันนู่นมันล่อไปกรุงเทพสมุทรปราการแผ่นดินเพราะว่าตะกอนมันสะสมไอ้ตะกอนเหล่านี้แหละมันเกิดความอุดมสมบูรณ์ด้านหนึ่งนะ ด้านที่สองนะ เราเองนะผมยกตัวอย่างใกล้ๆกันแล้วกันสมัยรัชกาลในหลวงร.9 เรามีโครงการทุกโครงการที่จะพลิกพื้นแผ่นดิน เรามีโครงการ พระราชดำริต่างๆที่ไปสอนทำยังไงให้บำรุงดิน ไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้งดินของในหลวงเองนะหรือโครงการที่ทำให้อีสานเขียวเมื่อก่อนคำว่าอีสาน นะมันเป็นที่แห้งแล้งแทบจะเป็น ทะเลทรายน้อยๆนะฮะปัจจุบันอีสานปลูกได้นะ ถึงแม้ว่าดินจะอุดมสมบูรณ์ไม่เหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ดิจิทัลนะที่ ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงได้ก็คือ กรมพัฒนาที่ดินเองของภายใต้กระทรวงเกษตรเองเขาจะมีแอปนะที่คอยระบุเลยว่าที่ดินในพื้นที่ตรงนี้พิกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติอย่างไรแล้วพืชอะไรที่ปลูกได้บ้างเพราะนั้นไม่ใช่ว่าโอ้ ไหนคุณบอกว่าอุดมสมบูรณ์แต่ผมปลูกสตรอเบอรี่ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือคุณต้องไปดูให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ได้เพราะสตรอเบอรี่ไม่ใช่ดินอย่างเดียว มันอาจจะต้องใช้อากาศใช้อะไร อีกหลายๆอย่างเพราะนั้นผมบอกได้เลยว่าทุกตารางนิ้ว นะของประเทศไทยปลูกพืชได้หมด นะขึ้นอยู่ว่าพืชอะไรนะเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้มันถูกรวบรวมขึ้นมาเป็นดิจิทัลแล้วมีซอฟต์แวร์ให้เข้าถึงง่ายๆแล้วนะเข้าไปดูในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงเกษตรที่เขารับผิดชอบอยู่เพราะฉะนั้น ตัวอาหารเราเนี่ยผมบอกแล้วว่าเราอุดมสมบูรณ์ทั้งด้านตัวทรัพยากรนะเรามีผืนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะเรา เรามีเทคโนโลยีในด้านการเกษตรมากมายเรายังมี สิ่งที่จะนำวัตถุดิบเหล่านั้นเข้าไปสู่อุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยได้รับความช่วยเหลือหรือจะเรียกความช่วยเหลือไหมก็ไม่รู้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศที่เขาต้องการอาหารจากเราไม่ว่าจะเป็นตัวแคนาดาที่มาช่วยพัฒนา ด้านสินค้าสัตว์น้ำของเราว่ามันต้องการ ผลิตอย่างไรนะฮะมีมาตรฐานอะไรอย่างไรตรงตามมาตรฐานเพื่อจะส่งออกไปประเทศเขาตัวญี่ปุ่นนะประเทศญี่ปุ่นก็จะเข้ามาสอนเราหรือเข้ามาเป็นพี่เลี้ยงเราว่าเขาต้องการอาหารแบบนี้ช่วยแปรรูปให้เขาทีเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขามีวัตถุดิบไม่เพียงพอนะในการบริโภคของเขาเพราะนั้นประเทศไหนที่เขาคิดว่ามันสามารถนำวัตถุดิบเหล่านั้นนำสินค้าเหล่านั้นเข้าไปสู่ประเทศเขาได้เขาก็จะมาถ่ายทอดเทคโนโลยี แล้วก็ในขณะเดียวกันคนไทยเองก็เก่ง เทคโนโลยีเหล่านั้นมันอาจจะเป็นเทคโนโลยีที่ถ้าเราไปเอามาแบบ เอามาทื่อๆนะมันคงใช้ไม่ได้คนไทยก็จะรู้จักวิธีปรับตัวนักวิจัยตัวนักวิทยาศาสตร์ของประเทศไทยเขาจะปรับเปลี่ยนเหล่านี้ให้มันเป็นของเราเองนะเขาเรียกว่าเป็น practical หรือสามารถปฏิบัติได้ในประเทศไทยแต่ยังคงเป็นความสากลอยู่เรามีมาตั้งนานแล้ว เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสินค้าของประเทศเราเนี่ยถ้าเทียบกับเพื่อนบ้านเนี่ยเรามาพร้อมทั้งเทคโนโลยีเรามาพร้อมทั้งมาตรฐานตั้งแต่ต้น นะตั้งแต่น่าจะ หลายสิบปีแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบด้านมาตรฐานเราดีกว่าถ้าเทียบด้านเทคโนโลยีเราดีกว่าแล้วมีคนช่วยเหลือเพราะว่าความพร้อมเหล่านี้เพราะฉะนั้น ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์มันทำให้ต้นทุนการผลิตเนี่ยต่ำแล้วก็ทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ความหลากหลายทางชีวภาพที่มีชนิดที่เรามีเหล่านี้มันทำให้ตัวของ ต้นทุนในการที่จะผลิตเป็นอุตสาหกรรม อาหารเนี่ยมันง่ายขึ้น จนปัจจุบันนะรัฐบาลเองที่ผมบอกไปแล้วว่านโยบายแห่งชาติกรอบยุทธศาสตร์ 20 ปีที่เขาทำรัฐบาลก็มีหน่วยงานที่คอยดูแลเหล่านี้เทคโนโลยีเนี่ยมหาลัยทำหรือว่าหน่วยงานราชการก็ช่วยกันทำแล้วก็พยายามถ่ายทอดเทคโนโลยีเข้ามาตอนนี้บางครั้งถ้ามันเป็นหน่วยแตกกระจายเหล่านี้มันก็ไม่ค่อยง่ายต่อการเข้าถึง ปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็มีหน่วยงานที่ดูแลเฉพาะในการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยอย่างผมยกตัวอย่างเช่น Food Innopolis นะตัวของรัฐบาลเองที่เขาจะมาคอยผลักดันตัวผู้ประกอบการว่าถ้าคุณจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งคุณจะก้าว ฉันจะทำยังไงเขาก็เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงนะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านโยบายกรอบยุทธศาสตร์ที่เราบอกไปเนี่ยตัว รัฐบาลก็จะมีหน่วยงานคอย support คอยสนับสนุนในด้านต่างๆนะในทุกด้าน ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ ข้อมูลเหล่านี้มีให้เราเข้าสืบค้นมีให้เราเรียนรู้ การที่จะไปติดต่อบุคคลมันอาจจะยากหน่อยแต่ท่านสามารถเข้าไปดูข้อมูลนะสิ่งเหล่านี้คือ ดิจิทัลพัฒนาขึ้นมาอีก step หนึ่งแล้ว